ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็น before after นะครับ ก่อนที่จะตัดก็คือน้องนะครับในแบบเข้ามาเป็น long hair เลยนะ หรือการไล่ผมยาวเลยนะครับนะ ครับพอยแรกจุดแรกนะครับออสมีการนำพาหรือการใช้หวีรอง หรือเป็นลักษณะกึ่งของ scissor นะครับ over comb นะครับ การ cut การตัดในแนวของนะครับผมชาย hair ฟรีสไตล์เนี่ยออสใช้เทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของงาน cut ในกึ่งของ lady หรือเป็นแนวของผมหญิงที่ใช้หวีรองหรือการ cut การตัดให้มีลักษณะขอบลายชายแนวนะครับ การตัดนะครับเราเริ่มจากโซนของซีกด้านจร มีการกิบใช้กิฟนะครับหรือเหน็บไว้ในโซนของซีกด้านหน้า หรือเก็บในโซนของซีกผมยาวไว้นะครับ เสร็จแล้วเรามาไล่ในโซนของซีกด้านหลัง หรือการสร้างนะครับในลักษณะของความทุยนะครับในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของงาน cut หรืองานตัดในลักษณะตามโครงสร้างหรือศีรษะนะครับ อันนี้เป็นโจทย์นะครับ เสร็จแล้วออสมาเก็บในโซนของหลังหู หรือกึ่งของคลอเคลียนะครับ ความหมายก็คือการที่เรา cut จากจรที่เราตัดไว้นะครับ แล้วเรามาไล่ในลักษณะของความทุยในกึ่งของไททอย เสร็จแล้วเรามาเชื่อมต่อในโซนของหลังหูหรือกึ่งของคลอเคลียนะครับ การทำงานในรูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในแนวของ Scissor Over Comb หรือเป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานในรูปแบบของออสที่นี่มีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับที่จิงเกิลนะครับหรือเป็นสถาบันมีชื่อแห่งหนึ่งของอังกฤษนะครับ เรา apply ดัดแปลงในการใช้แนว หรืองาน cut ในงานตัดในแนวของ Scissor Over Comb คือใช้หวีรองกรรไกรนะครับครับการทำงานหรือการเรียนรู้ในแขนงต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ mix หรือมาผสมผสานกันนะครับ อาจจะเป็นหวีนะครับหรือกรรไกรหรือลักษณะของใช้ใบมีด ตลอดจนถึงเป็นตัว clipper เพื่อตกแต่งในลักษณะของทรงอันนี้เราสามารถที่จะตกแต่ง หรือดีไซน์ออกแบบได้เต็มที่ เสร็จแล้วนะครับออสมาไล่ในโซนของซีกด้านซ้าย กรอบลายชายแนวหรือลักษณะกรอบของทรง จะเห็นนะครับเราใช้หวีนะครับในกึ่งของการสร้างตรงนะครับ หรือเป็นแนวของพีระมิดหรือเป็นแนวของ straight เพื่อไล่กรอบลายชายแนวให้เขาโค้งมน หรือลักษณะของการไล่มาเชื่อมต่อในโซนของหลังหูนะครับ การไล่ในโซนของซีกด้านหลังนะครับ จาก point ที่เราวางไว้ในโซนของซีกด้านหน้า หรือลักษณะของจรเราตั้งฉากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเรามาเชื่อมต่อในหลังหู เสร็จแล้วเรามาเก็บในโซนของด้านท้ายทอย หรือลักษณะของตีนผมนะครับจะเห็นนะครับรูปลักษณ์หรือทรงเนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดเป็นผมหญิงนะครับ เป็นกึ่งของ lady เราสามารถที่ใช้เรียกว่า finish นะจบเลยใช้ได้เลยนะครับนะแต่ในแบบผมชายเขาต้องการให้ตัด แบบเขาเรียกว่าสบายนะครับ หรือเป็นลักษณะของโล่งหน่อยนะ ให้มันสั้นพอสวยงาม เสร็จแล้วอ๊อดมาตั้งในตัว center หรือกึ่งกลาง หรือลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหน้า การดึงการโน้มหรือการไล่ในลักษณะกรอบของทรง เพื่อไล่กรอบลายชายแนวของทรงให้เชื่อมต่อในลักษณะของกึ่งกลางศีรษะนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ เราดึงเข้าหาในโซนของซีกด้านกึ่งกลางของศีรษะ ขอบลายชายแนว อาจจะเป็นปีกซ้าย ปีกขวานะครับ เราทำลักษณะอย่างเดียวกันนะครับ การเรียนรู้หรือการเอาแขนงของการตัดผมในแนวกึ่งของผมชาย ถ้าเห็นลักษณะอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะ mix หรือไปใช้กับแนวของผมหญิงได้ ในกรณีหรือเคสที่เขาต้องการกึ่งของแนวของผมสั้น หรือเป็นแนวของ Hair Freestyle ตรงนี้สามารถที่จะใช้ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคก่อนการใช้ clipper หรือการตกแต่งในลักษณะของทรง ต้องยอมนะครับว่าการทำงานในรูปลักษณ์หรืองาน cut เนี่ยในแนวของผมชายเนี่ยหรือเป็นแนวกึ่งของผมหญิงนะครับ ตลอดจนถึงรูปแบบในแนวของ Hair Freestyle เนี่ยเราสามารถที่จะมารวมหรือมา mix หรือมาผสมผสานการทำงาน ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิต ดิษภักดีนะครับ หรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานนะครับ เอารูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในแนวของผมชาย Hair Freestyle นะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนนะครับ สี่สายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ จาก point แรกนะครับที่เรา cut หรือการตัดในส่วนของซิกด้านจร จากขอบลายชายแนวของหลังหูนะครับ จากท้ายทอยเราใช้หวีบางกดให้แนบปลายกระดกนะครับ เพื่อสร้างกรอบลายชายแนว หรือลักษณะของศีรษะ หรือโครงสร้างหรือหัวข้อออกมาได้ทุยนะครับ การนำพาหรือการเอาเทคนิคนะครับ หรือการเอาความรู้ หรือเอาแขนงของสายวิชา ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ apply ดัดแปลงนะครับ จากการที่เราใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเรามา trim มาเล็มหรือมาเก็บหรือมากันขอบ เพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของตีนผม ให้เขาออกมาได้เนียนนะครับ หรือแนวของ smooth นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จากหลังหูจากตัวเชื่อมต่อ จากขอบลายชายแนวนะครับ ตลอดจนถึงลักษณะของจร หรือโซนของซีกด้านบนนะครับ เราเก็บ เก็บความหมายก็คือการที่เราไล่เราสัดส่วนต่างๆ อาจจะเป็นขั้นคัดตัดแล้วนะครับ อาจจะมีเนื้อผมที่หนา หรือลักษณะของความนุ่มเนียนออกมายังไม่สวย อันนี้หัวใจหลักก็คือการเช็ค หรือการเก็บลักษณะของทรงสุดท้ายเรามาใช้เป็น clipper กลับข้าง เพื่อตกแต่งในลักษณะของชายลายแนวของผม หรือเชื่อมต่อในลักษณะของโซนของซีกด้านบนนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ กดการแจ้งเตือนนะครับ แล้วกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไปนะครับ สุดท้ายเรามาเชื่อมต่อในโซนของซิกด้านบน หรือลักษณะของโหนกผม หรือ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซิกด้านหลังนะครับ จะเห็นนะครับทรงศีรษะนะครับ ขอบลายใจแนว ตลอดจนถึงปลายลายแดนของทรงนะครับ ออกมาได้เนียนหรือลักษณะกึ่งของความสวยงาม เป็นการทำงานที่ออสนะครับ และทีมงาน เค ที โอ Academy เราสร้างสรรค์นะครับ เราเอางานเอาการเอารูปแบบต่างๆ มาผสมผสานการทำงานนะครับ หลายท่านเข้ามาแล้วนะครับ อยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้ต่อนะครับ เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิต หรือออส TikTok นะครับ อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่ออส cut หรืองานตัดนะครับสองเดี๋ยวเรามาดูการเช็ค หรือการจัดทรง สาม ก็คือการ blow การได อันนี้เป็นเทคนิคของการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ ที่ออส pan ไปทางช่อง TikTok นะครับ เสร็จแล้วนะครับออสยังมีทางช่อง Facebook Live Every Day นะครับ แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นตัดผมหญิงนะครับ ตัดผมชายเกล้าผมตลอดจนถึงงานแต่งหน้า หรืองานทำ hairpiece หรือกึ่งของแฟชั่นโชว์นะครับนะออสมีการ pan ไปทางช่องนะครับ Facebook Live Every Day ทุกวันนะครับ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสมีโอกาสนะครับได้เป็นแชมป์นะครับหรือเป็นแชมป์ผมชายในแนว hair ฟรีสไตล์ในแนวของความคิดสร้างสรรค์นะครับ ตอนนั้นจัดงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับนะ ตอนนั้นพระท่านนะครับในชวนหลีกภัยท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับออสถือว่านามสกุลดิษภักดีนะครับ เราได้มีโอกาสนะครับได้ด้วยถ้วยนะครับได้โล่และใบเกียรติคุณนะครับ หรือเป็นใบการันตีว่าครั้งหนึ่งนายสมจิตดิษภักดี หรือนายออสนะครับได้มีโอกาสชัยชนะ ได้ลักษณะของการได้รับถ้วยจากพระท่านนายชวนหลีกภัยหรือนายกรัฐมนตรี สุดท้ายนะครับออสมา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะของกรอบต่างๆ เพื่อไล่กรอบลายชายแนวออกมาลักษณะของความโดดเด่น หรือลักษณะของความสวยงาม ว้าวนะครับ จะเห็นแล้วนะครับ ขอบลายชายแนว หรือลักษณะของปลายผมหรือลายแนวของผมเนี่ยออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนหรือกึ่งของความสวยงามเลยนะครับ ครับวันนี้ผมนะครับตลอดจนสี่สายทางก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักและยังติดตามในรายการกันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ แล้วออสยังมีทางช่อง YouTube นะครับ เพียงท่านพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษา และก็เรียนรู้และพัฒนาไปได้ได้ควบคู่กันนะครับ อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ สุดท้ายอ๊อดมีน้องใหม่มาแรงคือตรงช่องเรียวนะครับ หรือเขาเปิด open เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านลองมา present หรือ content งานได้ตรงช่องเรียวนะครับ วันนี้ผมและ